สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงค่ะหน้าหนึ่งค่ะ
อ่าวันนี้อยู่กับผมท็อปชลทิศนะครับ
ค่ะและมินมินิตาวัฒนกุลนะคะสวัสดีอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกผ่านทาง ที จี เอ็น ด้วยวันนี้พี่บอยไม่อยู่
อืม ครับ
ไปไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่อยู่สามวันครับจันทร์อังคารพุธเดี๋ยวเจอกับท็อปทำหน้าที่แทนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
มาดู
มาดูข่าวแรกพี่ท็อปรายงาน
นี่ดีกว่านี่หนังสือพิมพ์บันเทิงของเราวันนี้นะครับพาดหัวเริ่มเทิมเลยปีก้าขาแข็งนะครับอาหลองพ่อลูกเออพ่อลูกชิงหนี
ใช่ ชิ่งหนี พอลูกชิ่งหนี
อืม
คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้อยู่ๆเนี่ยนะคะก็ อย่างที่เราก็รู้กันเนาะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอาหลองออกมาแต่ตอนนี้เนี่ยมารับทราบมันอีกทีก็คือลูกชายอาหลองทั้งสามท่านเลยนะคะก็ย้ายไปทำงานทางป้อนงานให้กับทางช่องอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เป็นช่องสามแทนแล้วก็เห็นล่าสุดเนี่ยบอกว่าจะเอาเอ่องานงานที่เคยทำร่วมกับคุณพ่อมาทำใหม่ทางช่องสามด้วย
อืม อืม
สงสัยจะเป็นน่าจะเป็นอังกอร์นะถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชม
ครับ แหม
ก็เลยเกิดคำถามว่าเอ้ยยังไงล่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมถึงแบบออกไปอย่างนี้แล้วอาหลองจะว่ายังไงก็อย่างที่บอกอาหลองก็เลยพอนิดนึงพอพอที่แปลว่าอะไรพี่ท็อป
ครับ ตัดพ้อ
อ๋อตัดพอ
เหมือนบ่นน้อยอกน้อยใจ
อ
นิดนิดหน่อยืหน่อยอะไรแบบนี้แต่ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับว่าอนาคตจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรกับลูกๆของอาหลองนะครับ
ม นะคะ ใช่แล้ว
มาดู
พระเอกคนนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่าครับพี่ปอทฤษฎีก็อยู่เงียบๆแบบว่าไม่มีข่าวอะไรครึกโครมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับเขาก็เกิดอาการแบบว่าประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย
ใช่แล้วค่ะ ใช
มีปัญหากั่บกระดูกนะครับแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงว่าเออกระดูกพี่ปอจะอยู่ดีไหม
ใช่แล้วเป็นกระดูกเชิงกรานไง
แล้วจะต้อง ทำการกายภาพบำบัดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับจาก
ใช่ค่ะพี่ปอพี่ปอก็ได้อัปเดตอาการนะก่อนหน้านี้
เออก็คืออุบัติเหตุเขาคือลื่นล้มตกบันไดจนกระดูกเชิงกรานหัก
ค่ะ
อืมทีนี้พอมีคนเป็นห่วงอย่างที่น้องมิ้นบอกนะครับพี่ปอเขาก็เลยต้องทำการ
นี่คุณเฮเห็นไหม
ถ่ายรูปภาพเอ็กซเรย์มาให้ดูนะครับแล้วก็บอกว่าหมอบอกว่าเป็นไปแนวทางที่ดีมาก
แต่ที่มันฮาก็คือนี่ค่ะมีคนตาดีไปโฟกัสผิดจุดไปมองอื่นมองอย่างอื่นไปมองจุดเร้นลับตรงนั้นของพี่ปอแทนแถมยังเอาไปโพสต์ไปแชร์จนเป็นกระแสสุดท้ายเนี่ยพี่ปอก็เลยต้องออกมาลบภาพนี้ทิ้งไปเมื่อวานได้เจอตัวก็ไปถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับอาการแล้วตอนนี้เป็นยัง
ครับ ครับ เออ
แล้วครับผมจากฟิล์มเอ็กซเรย์ก็เห็นว่ามันดีขึ้นเยอะ
ไงเรื่องแล้วเรื่องรูปล่ะคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับนัดคุณหมออีกทีครับจะอัปเดตอาการว่า จะปลดไม้เท้าออกสักอันหนึ่งก่อนครับผม ไม่ปวดนะครับเพราะว่าคือแผลเล็ก เป็นแผลเล็กเป็นแผลเป็นแผลเป็นแค่แบบเป็นจุดๆแค่นี้ครับสามที่มันไม่ได้มันไม่ได้กรีด เพื่อที่จะฝังเหล็กครับเพราะว่า เทคโนโลยีคุณหมอเก่งนะครับก็เลยแบบว่าไม่ไม่เจ็บมากแล้วก็ฟื้นตัวเร็วครับผม ตอนนี้ก็กายภาพบำบัดอยู่ที่บ้านครับเพราะว่า จริงๆก็ไม่ได้กายภาพอะไรมากก็คือหมอบอกว่าให้เดินบ่อย
ตอนถามถึงแผ่นเอ็กซเรย์เราตกใจไหมที่คนแบบฮือฮากับเรื่อง ที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยพี่ปอ
ๆคือจริงๆแล้วเนี่ยมันผิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผิดเจตนาไหม <laughs> หรือผิดวัตถุประสงค์หรือผิด เบี่ยงประเด็นคือคือจริงๆนะผมกับหมอเนี่ยที่เราดูกันหรือแม้จะเป็นพยาบาลเออที่เรามานั่งดูกันเนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยให้ตายเถอะ <laughs> ก็อยากจะอัปเดตให้ให้เห็นว่าเฮ้ยเราดีขึ้นนะเราอยู่โรงพยาบาลเราเป็นยังไงคืออัปเดตแค่นั้นคือเจตนาผมมีแค่นั้นจริงๆแต่ก็โอเคก็เป็นของแถมไปก็สนุกก็คือเป็นเป็นอะไรที่เออโอเคก็ นอกจากเรื่องอัปเดตอาการก็จะมีเรื่องตลกๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าสมมติคนเคยดูแบบภาพเอ็กซเรย์ต่างๆของคนอื่นๆเนี่ย เอ็กซเรย์ทั้งตัวมันก็ไม่มี ใช่ไหมใช่ไหมครับ
มันไม่มี
คุณ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้มันต้องตีแผ่ เราไม่เข้าใจปกติเนี่ยเอ็กซเรย์มันออกมันต้องเห็นแต่กระดูกไหมคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ก็เอ็กซเรย์เขาต้องเห็นแต่กระดูกดิ
แล้วไปจะไปเห็นอะไรพี่ท็อปตรงนั้นมันมีกระดูกไหม
ฮะ มันไม่มีกระดูก
เออมันไม่มีกระดูกคุณผู้ชม
ถ้ามันมีกระดูกแล้วมันจะสลับสับเปลี่ยนกันยังไงถูกไหม
คนเราเนี่ย
เวลามันแปลงร่างอ่ะ you know
ฮะ พี่เริ่มทำให้หนูปวดหัวละ
ปิ๊ก ฮะ
สงสัยจะต้องสาธิตเดี๋ยวนะงงงจะบ้าเหรอนี่คุณผู้ชม
มิน
เป็นอะไรที่เราเองก็เนาะเข้าใจแหละจิตใจมันมีเรื่องราวอย่างเงี้ยขำขันมันเป็นเรื่องขำขัน
<laughs> ครับ เออมันไม่ได้มีแกนยึดอยู่ตรงกลางมัน
เออ
มันไม่เห็นหรอก
เออเราเปลี่ยนเรื่องแล้วกันหนูว่ามันจะเริ่มถลำลึกละ
อืมแบบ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 
มาที่ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของนางเอกสาวบ้างดีกว่า
ครับ
น้องมะนาวสอนศิลป์คุณผู้ชมคะต้องแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าเพิ่งรับปริญญาไปแต่วันรับปริญญาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะคุณผู้ชมเป็นวันน่ากลัว
อืม ครับ เป็นวันที่คนสำคัญมักจะมาแสดงความยินดีด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งอดีตหรือปัจจุบันหรือที่กำลังกักกักคุยคุยกันอยู่
ถูก นี่ อย่างนี้คุณกวินนะคะต้องบอกว่าถ้าจัดคิวไม่ดีนี่รถไฟชนกันได้แน่นอนแต่
เออ ครับ คุณกวินนี่เป็นแฟนเก่า
ถูกต้องอันนี้ก็ต้องบอกว่ามาร่วมความแสดงความยินดีด้วยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติหวานใจกันนั่นเองแล้วคุณมิกทองระยะ
อ่า ครับ
แต่มาแต่มาคนละเวลากัน
อื
เป็นโจทย์ใหม่อ่าไม่มีการชนกันต้องบอกว่าน้องมะนาวเก่งมากค่ะ
มอื ม ครับ
<laughs> ไม่มีการชนกันนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าจัดคิวดีหรือเปล่าหรือยังไงต้องไปถามหน่อยแล้วความสัมพันธ์กับหนุ่มมิกนี่ยังไงบ้างคะช่วงหลังนี่เห็นว่าหนุ่มวิกนี่หนุ่มมิกนี่มาดูวะมาดูเขาเรียกว่ามาวินสุดๆแล้วนะ
เออ
ดูใช่สุดแล้วต้องไปถามน้องมะนาวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างล่าสุดนี่
เออ แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าเป็นนางเอกแล้วรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับมีคนหลายมีหลายคนไป
จริง
เขาเรียกว่าจังหวะจังหวะชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไปเรื่อยๆทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เปรียบเทียบกับนาวไง
ไม่ไม่ได้นอยค่ะ ไม่นอยไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยก็ให้ผู้ใหญ่ ให้โอกาสเราแค่นี้เราก็โอเคแล้วค่ะ
และล่าสุดเหมือนแบบ
อ๋อด้วย พูดถึงว่าวันนั้นเป็นวันรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยก็คือใครก็ได้ที่แบบมาร่วมแสดงความยินดีกับเราเราก็ยินดีหมดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสมาเหมือนว่าเราแบบเอ้ย manage เวลาเก่งจังแบบสลับกัน
โอ้ยอืมด้วยที่จริงด้วยเราซ้อมวันซ้อมวันรับปริญญาแค่นี้ก็วุ่นอยู่แล้วไม่สามารถ manage ได้อยู่แล้วคือมันไม่สามารถบอกได้อะเราก็ไม่ได้แบบอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้ว่าเขาจะมาตอนไหนหรือว่าอะไรอ่ะอืม
มองว่าเราเหมือนจับปลาสองมือ
โอ้อย่าเหมือนแบบไม่อยากอาจจะแบบเราไม่ได้บอกว่าเราจับปลาสองมือเหมือนแบบแค่ว่าเหมือนวันนั้นเป็นวันวันสำเร็จของนาวอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่บอกคือใครมาเราก็ยินดีหมดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ขอบคุณเขามากกว่าเออที่เขามากันอะไรเงี้ยค่ะ
มีโอกาสที่แฟนๆเชียร์ไหมคะกับ
เอ่อก็เหมือนต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองตั้งใจทำงานไปก็ดีก็ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้ใครใครมาวินครับผม
โอ้ย ไม่มีทั้งคู่เลยดีกว่า
แต่รู้สึกเราจะแบบว่า ช่วงนี้เหมือนจะอยู่กับพี่มิกบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอาจจะเป็นด้วยด้วยคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบดีใจที่เออมีคนชื่นชอบเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเออก็ให้เหมือนติดตามผลงานของเราทั้งคู่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เราได้บอกความสัมพันธ์ชัดเจนไหมคะ
ไม่ไม่ก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
กลัวเขาสองคนจะไปมีปัญหากันไหมครับว่าเราไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวไม่ไม่ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเออด้วยเราบอกกับทุกคนว่าเออเหมือนแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ก็ใช่ค่ะมีก็เพื่อนพี่ก็เป็นก็พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่าไม่มีปัญหาอะไรแต่หลังไมค์ผู้ชายอาจจะไปตีกันหรือเปล่า
บ้าไม่ตีหรอกก็แสดงความยินดีเฉยๆบอก
ถูกไม่มีอะไรหรอกนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรจัดคิวมาแสดงความยินดีงานดีต้องมาจัดคิวอะไรล่ะนะ
ใช่ค่ะ อืมน้องนาวเก่งจังเลยค่ะ
อืม <laughs> มาต่อที่พี่ตุ๊กชนกวนันท์ดีกว่าตอนนี้นี่กำลังมีธุรกิจใหม่นะครับตอนนี้เขากำลังฮิตอาหารคลีนกันไง
ค่ะ เย่กินคลีนเมื่อคืนนี้ก็กินคลีน
เออ เออ
กินเรียบจานเลยแทบจะเช็ดจานละ
ครับ กินกินคลีนในปริมาณสูงด้วย
<laughs> คลีน ใช่ค่ะ
<laughs> นี่
รู้สึกสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลย
พี่ตุ๊กเขากำลังไปทำธุรกิจใหม่เป็นปลูกฟาร์มข้าว
อ
แล้วเป็นืข้าวแบบคลีนคือเป็นข้าวแบบ
ม ออร์แกนิกคุณผู้ชมเกษตรอินทรีย์นั่นเองนะคะ
เออ เอ่อออร์แกนิกนะฮะก็ฟาร์มเขาชื่อว่าสุธาทิพย์ฟาร์มนะครับก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่ตุ๊กก็ถามเรื่องธุรกิจหน่อยละกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องนะเรื่องงานในวงการบันเทิงเนี่ยยังอัพยังรับอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นข่าวว่าตอนนี้นี่ผลกระแสตอบรับของธุรกิจนี่ก็ดีพอสมควรเลยจะไปทำธุรกิจแล้วก็ลดงานในวงการบันเทิงจริงไหมรวมถึงเดี๋ยวให้อัปเดตเรื่องของบ้านเรื่องของลูกแล้วก็เรื่องของหัวใจหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยมีใครมาดูแลหรือยังเพราะว่าตอนนี้เห็นพี่บืวยเขาก็มีข่าวกับสาวๆอยู่เหมือนกันใช่ไหม
อ ม ใช่ ยังไงคะพี่ตู
อืม เออ
น้องๆน่ารักเนาะ
<laughs>
ตัว ลูกพี่ตุ๊กเนี่ย
เอออยากไปทำฟาร์มกับพี่ตุ๊กไหม
จากมากชอบมากชอบทำออร์แกนิกเป็นความฝันเลยนะพี่ตุ๊กขา
อืม
จริงๆแล้วไม่รู้เลยอาจจะเป็นคน low-tech แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นเวทีพอดีมีบอกว่าจะสัมภาษณ์เรื่องนี้ก็เลยเห็นเพิ่งเห็นเลยไม่ค่อยได้เห็นข่าวไงคะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้รู้เรื่อง
พี่ตุ๊กคะถามเรื่องบ้านที่ก่อนหน้านี้เหมือนบอกว่าจะหมดแล้ว
เออเป็นไปตามเดิมค่ะคือมันไม่ได้ถึงกับคำว่าจะหมดหมายถึงว่าจากมูลค่าบ้านทั้งหมดอะค่ะเหลือเหลือเหลือติดหนี้แบงค์แค่แบบหลักเดียวเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจำนวนที่ติดธนาคารมันก็ยังเป็นสิบปีละค่ะทำทำไป
คนลูกๆก็จะเข้าโรงเรียนอีกจะกระทบไปอีกไหมคะ
เออ จริงๆแล้วนะคะตามตามหลักแล้วจริงแล้วเรื่องค่าเทอมพี่บ๊วยเขารับผิดชอบอยู่แล้วค่ะน้องก็ไม่ได้เรียนอินเตอร์ไม่ได้อะไรไม่ได้หนักมากคิดว่าพอจะแบบดูแลเด็กๆกันไหวอยู่แล้วค่ะยังไงก็ช่วยๆกัน
ตัวเรามีใครอยากจะอาสามาดูแล
ไม่เห็นมีเลยอ่ะเราควรจะประกาศหาคู่ทางกล้องเลยไหม ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ได้ปิดประตูหัวใจตาย
ไม่ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าก็ไม่คือเปิดแง้มๆเนาะเราอาจจะเราก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าตัวเองมีศักยภาพและพร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่พร้อมก็จะไม่แฟร์กับอีกฝ่าย
ถึงเรื่องไปผันตัวทำนาอะไรยังไงคะ
อ๋อทำนาใช่ไหมคะ
ไปเป็นธุรกิจใหม่หรือว่าอะไร
ก็ก็ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วก็เป็นของครอบครัวเป็นของคุณพ่อบุญธรรมอาจจะเป็นเพราะชอบด้วยแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้คุณพ่อบุญธรรมยอมรับแล้วก็ยอมที่จะแบกให้รับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนเลี้ยงลูกแนวๆนี้ด้วยเนอะเด็กๆก็ชอบอะค่ะ
เราเป็นที่นาทำที่ไหนยังไงคะพี่
ที่สุพรรณบุรีค่ะแล้วก็อยากทำเองให้เป็นออร์แกนิกแบบสมบูรณ์แบบออร์แกนิกจริงๆไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีคิดไว้ที่จะผันตัวไปแบบว่าทำธุรกิจเต็มตัวเลยไหมคะ
ทำเต็มตัว
เออก็ยังต้องทำงานอันนี้ด้วยเนาะรักสวยรักงามก็ยังห่วงอยู่ค่ะด้วยการที่เราจะต้องดูแลครอบครัวนู่นนี่ก็ก็เป็นได้อาชีพเสริมอะค่ะก็ยังต้องทำทั้งสองอย่าง
ตอนที่มีภาพออกมาแรกๆคนมีทั้งชมแล้วก็มีมีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะพี่ตุ๊กออกจากวงการไปทำธุรกิจแบบนี้แล้ว
ส่วนใหญ่เป็นเสียงต้อนรับนะคะอาจจะมีบางบางเสียงเคลือบแคลงสงสัยแต่ว่าตุ๊กก็ไม่คิดว่าไม่ได้ยากที่จะพยายามทำให้เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ต้อนรับแล้วแบบดูเป็นบุญมากเลยคือแบบไม่นึกว่าแค่ข้าวอ่ะทุกคนให้การต้อนรับและสนับสนุนขนาดนี้ต้องแบบขอบคุณไว้ณที่นี้เลย
เนาะ
อืม
คุณผู้ชมจริงๆธุรกิจข้าวของพี่ตุ๊กเนี่ยนะคะเขา
ครับ
น่าสนใจมากนะพี่เขามีไม่ได้แค่พันเดียวนะคะมีหลายพันเลยมีทั้งข้าวขาวหอมประทุมนะคุณผู้ชมข้าวกล้องหอมประทุมแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยลองไปติดตามถามไถ่กันได้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนยังไงตอนนี้เขาเริ่มแบบ
อืม ด
กระจายสินูค้าให้เห็นมากขึ้นแล้วโปรโมทแล้ว
ในไอจี ของพี่ตุ๊กนี่ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าทำเป็นแบบออร์แกนิกคือทุกขั้นตอนทั้งไปถึงการสีข้าวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ลงสีนี่สีเฉพาะข้าวออร์แกนิกจะไม่มีการปนเปื้อนแน่นอน
อืม
เลิศจริงๆนะ
ผม โอเคเบรกกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องของคุณกระแต
ใช่ค่ะและ
กับผองเพื่อน เอามาฝากกันแต่ว่าจะเป็นอะไร
<laughs> และรักดอกจึงหยอกเล่นก็รออยู่ด้วยค่ะ
เออ
พักค่ะไปค่ะ
ไงมา
ค่ะ
อัปเดตข่าวกันต่อนะครับเมื่อกี้บอกพูดถึงคุณกระแตก็เพิ่งเขาเพิ่งจัดงานแต่งงานไปใช่ไหม่แล้วก็
ใช เลอรันวังเกอร์
มีแขกซุปตาหลายคนไปงานของเขานะครับรวมถึงคนนี้ด้วย
คุณโบวี่นั่นเอง
ไม่ใช่คิมคาเดเชียนนะครับ
ไม่ใช่ค่ะมือปิดไว้ค่ะ
มือปิดคิมคาเดเชียนอยู่นะครับเป็นคุณโบวี่แล้วก็
คุณโบวี่ แต่ก่อนจะไปถึงข่าวคุณกระแตนี่มีข่าวคุณโบวี่ก่อนเราได้สัมภาษณ์คุณโบวี่ที่งานนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกคุณโบวี่ก็บอกว่ายินดีถ้าบี้คบกุ๊บกิ๊บนี่คือตอนนี้มันมีกระแสข่าวมาเออเหมือนคุณบี้เนี่ยก็จะดูดูกันอยู่หรือเปล่ากับคุณกุ๊บกิ๊บก็เลยไปถามคุณโบวี่นิดนึงว่าเอ๊ะจะไง
อื ม นั่นน่ะสิก็เป็นคู่ที่ <laughs> ถ้าเกิดว่า ถัดจากคุณโบวี่ไปแล้วก็ไปคบกับคุณกุ๊บกิ๊บก็จะดูเป็นอะไรที่แตกต่างแล้วก็ท้าทายดีอยู่เหมือนกันนะครับ
คง น่ารักนะต้องเป็นคู่ที่น่ารักมากคงจะกุ้งยิ่งกุ้งยิ่งกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยน่ารักมาก
จาก เอ อจากคบกับสาวสวยเซ็กซี่กลายเป็นคบกับอีกคนนึงที่เป็นสาวแบบร่างเล็กสนุกสนาน
แต่กุ๊บกิ๊บนี่เขาเซ็กซี่ไม่ธรรมดานะคุณคุณต้องไปติดตามในอินสตาแกรมเขานะ
สายฮา ก็ ก็ตามแต่ลักษณะไปทางสายฮามากกว่าว่าเห็นมีจูบคอกับแจ็คแฟนฉันด้วย
กิ๊บนี่เขาไม่ธรรมดาจริง <laughs> นี่คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกกันไปนะคะเราพูดถึงคุณโบวี่แล้วคุณโบวี่เนี่ยไปร่วมงานด้วย
ครับ
ร่วมงานแต่งงานด้วยยังไงต่อพี่ท็อป
อืมแต่ว่ามันมีประเด็นอยู่นะครับเพราะว่างานแต่งงานของคุณกระแตเนี่ยนะเขาสังเกตว่าคุณอ้ำพัชราภาหายไปไหน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
เออนั่นน่ะสิก็เลยต้องมาเคลียร์ประเด็นนี้นะครับว่าทำไมทำไมพี่อ้ำพัชราภาถึงไม่ไปงานแต่งของคุณกระแตแล้วก็มีหลายคนนะครับเข้าไปถามในโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยนะครับว่า
ของพี่อ้ำนะ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มาร่วมงานแต่งงานพี่อ้ำเขาก็บอกว่าเออต้องออกมาโพสต์เคลียร์เพราะบอกคนขับรถไม่สบายกระทันหันถ้าขับไปเองคงไม่ถึงแน่ๆ
เอองานนี้ก็เลยต้องไปถามพี่กระแตซะหน่อยว่าเป็นยังไงมีการพูดคุยนอกรอบกันกับพี่อ้ำหรือยัง
อืมแล้วเมื่อกี้ก็เราพูดถึงคุณโบวี่ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณโบวี่เนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าสาวแทนที่จะเป็นคุณจ๋า
ณัฐฐาวิรนุชเออหลายๆคนก็คาดการไว้อย่างหนึ่งก็เลยเอ๊ะมีดราม่าเกิดขึ้นมาเพราะสองคนนี้เนี่ยหนีหน้ากันหรือเปล่า
อืม อืม เออ เออเพราะว่า
เนื่องจากมันมีประเด็นอยู่
ใช่ประเด็นของพี่กึ้ง
อ้าว
พี่กึ้งอีกแล้ว แหม
อยากรู้อะไรกันเยอะแยะนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
แหมเรื่องมันก็สลับซับซ้อนซ้อนไปไขว้มา
ฮะ
ตกลงเป็นมาอย่างไร
ไม่นะคะไม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็วางกันอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนก็ต้องแบบ ไม่ว่างอยู่แล้วเนาะแล้วก็แล้วก็ตอนเชียงใหม่เนี่ยโบวี่กับจ๋าก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะแล้วก็งานกรุงเทพเนี่ยโบวี่ก็ยังอยู่แต่ว่าเอ่อวีเจจ๋าเนี่ยเขาเขาติดธุระอะไรเงี้ยเขาก็บอกก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ข่าวที่ออกมาอย่างเงี้ยว่าสองคนแบบมีกรณีกันอย่างเงี้ยเราในฐานะเพื่อนในกลุ่มอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับผมได้คุยกันมาครับภายในกลุ่ม
มันไม่มีอะไรนะคะคือประเด็นที่ที่ที่เป็นข่าวกันก็คือแบบมันไม่มีมันไม่มีอะไรข้างในกันอยู่แล้วอะค่ะ
ครับประเด็นจากงานแต่งเป็นประเด็นขึ้นมาว่าพี่อ้ำไม่ไปร่วมงาน
ค่ะ พี่อ้ำไม่ไปร่วมงานแล้วเป็นประเด็นอะไร <laughs> ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่อ้ำกระแตก็รู้จักแล้วเราก็เชิญในฐานะที่เป็นพี่คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะเราสนิทกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอพี่อ้ำไม่ไปร่วมงานผมก็เลยแบบเออทำไมไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้เออจริงๆแล้ว คนคนไม่มางานก็เยอะเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถบางคนก็ติดงานเราก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมไม่มาอะไรเงี้ยไปหงุดหงิดมันก็ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสอื่นๆที่ต้องเจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าก็เห็นใน ไอ จี ตามที่ตามที่ตามที่บอกอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อื
เออคุณผู้ชมขอย้อนกลับไปตีแผ่อีกเรื่องหนึ่ง
ม
<laughs> จะตีแผ่แล้วกันนะ
อะไรครับ อะไรครับ
เรื่องของคุณอ้ำ
ครับ
ที่ไม่มาเนี่ยหลายๆคนมองว่าเอ๊ะคนขับรถทำไมถึงแบบสำคัญขนาดนั้นพี่อ้ำ
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วเป็นคุณแอมหรือเปล่า
คืองานคุณกระแตเขาจัดสองที่นะ
ค่ะ
จัดทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็ที่กรุงเทพ
อืม
คิดว่าที่กรุงเทพเนี่ยคนขับรถจะมีผลอะไรกับชีวิตของคุณอ้ำขนาดนั้น
เออ
หรือว่าคนขับรถเนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นคนที่สำคัญมากๆนะ
อย่างคุณแอม ทุกคนก็เลยพุ่งเป้าไปคุณแอมหรือเปล่า
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบเราจะได้รับคำตอบกันเร็วๆนี้แหละค่ะ
ครับผม
อ่ะช่วงนี้ค่ะรักดอกจึงหยอกเล่นรออยู
อื่
ไปชมเร็ว
ม
<laughs> จิงหยอกเล่น
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดน้องนุ่งยังสายหน้าเลย โอ้ยหมูหยองไม่ได้ร้องเพลงผิดแต่อย่างใดนะครับเพราะงานนี้แค่อยากจะบอกว่าสงสารสงสารเฮียบอยปกรณ์ของเราเสียเหลือเกินก็ถ้าหมูหยองเป็นน้องวันใหม่เนี่ยก็ไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกันนะ
อ้าว อ้าวบอย
เฮ้ย อะไรวะ
ไปหาพี่ต่อย บอยใคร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 อ๋อ ใครใครใครอ๋อ เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบอย
เฮ้ยพี่น้องบ้านนี้เขา train มาดีนะเว้ย
สงสัยวันนี้ทำผมแบบจำไม่ได้ทำผมอย่างนี้
แหมใครๆก็จำเธอได้เธอมีเคราที่ดีฉันจำได้
อยากจะพูดอะไรกับน้องสาวที่ไม่แคร์ตัวเองไหมคะ
บอย
บอยลูก
จำเฮียได้เปล่าบอยเอง
ก้มหน้าแคร์เฮียไหม
สวัสดีท่าน
มามามานาทีนี้ต้องยกความน่ารักให้กับหมวยน้อยคนนี้จริงๆไม่ว่าจะขออะไรก็ได้หมดแฟนคลับขอถ่ายรูปก็ไม่เคยงอแงสักทีแถมโพสให้แต่ละท่าเบาๆทั้งนั้น
มันไม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ปีนี้พัฒนาแล้ว
โอ้ลูก
ปีนี้นะคะโตขึ้นขึ้นมานั่งได้นานเชียว
หนูจะทำภารกิจอะไรลูก เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบขึ้นมาแล้วหนาว
พี่กี้ครับยังไงช่วยละเว้นน้องผมไว้นะคนนะ
บอยคะเขาเว้นแน่ๆค่ะเพราะน้องหนูเป็นผู้หญิง
โอ้ยแต่ฉันรักน้องนะฉันถ่ายรูปน้องคนแรกเลยนะ
แล้วได้ถามความรู้สึกน้องผมอ่ะ
อ้าวบอย บอยเฮ้ยหลายดอกแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเอกอยู่แมนว่ะเฮ้ย
อ้าวงานนี้บอกเลยว่าไม่ใช่มวยคนเดียวที่ฟินเพราะยังมีอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าหล่อเต็มเวทีขนาดนี้ยังไงก็ฟินฟิน
เอกเอก
เอก
เอก
ฮะ
เอกเก็บอาการนิดนึงได้ไหม
ฉันเก็บอยู่ถ้าฉันไม่เก็บฉันเกาะไปแล้ว
งั้น
ตกใจ ตกใจมือแกไวฉันกลัวเจมจี เราไม่
ครับ
เราต้องสัมภาษณ์กันใกล้ๆหน่อยนะพี่สาวนะขอนิดนึง
เอาเลยค่ะคุณน้อง
เจมจี
ครับผม
จริงๆจะทำอะไรในกิจกรรมนี้
ไอเอกมันมันเยอะไปแล้ว มันเยอะไปนิดนึง
เฮ้ยไม่เป็นไร เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อ่า
กิจกรรมนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคุณลูก
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สาม
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
ครั้งแรกทำอะไรเป็นยังไงมีความสุขหรือเปล่า
ฟินมากครับ
ฟินมาก
ไม่
เธอทำอะไรกันแน่
ไม่ใช่ก็ก็มางานนี้ตั้งแต่ตอนที่
เออ
คุณชายพุทธิพัฒน์ยังไม่ได้ออน
ใช่
ตอนนั้นมาจำได้ครับแล้วก็มาที่ปีที่สามแล้วก็ดีใจมากครับ
ใช่ สงสารโมยมากเลยโมยบอกแกคุยอะไรกันวะ แล้วครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ปีที่แล้ว
ไปแล้วพูดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้พูดครับ
เออ
ได้
แล้วครั้งที่สามล่ะทำอะไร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 
ทั้ง ทั้งทั้ง ทั้ง
เอาเป็นว่าวันนี้ต้องยอมให้กับซุปตาตัวน้อยน้องวันใหม่งดจิกกัดหนึ่งวันแต่คราวหน้าหมูยองแจะไปส่องดาราคนไหนอีกห้ามพลาดแต่ต้องไม่โกรธเพราะรักดอกจึงยอกเล่น
เออชอบชอบคุณผู้ชมช่วงหน้ากับรอยไทยไอเดียเราอยู่กับ
พะแนงกุ้งทอดครับ แล้วก็เชฟเราเป็นพี่หนุ่มสอนรามด้วย
เง
รอติดตามกันนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมสอนรามในรอยไทยไอเดียครับ ปกติวันหยุดของผมนะครับผมจะชอบพาคุณแม่ไปทานข้าว ที่ร้านอาหารนะครับคุณแม่ก็จะชอบสั่งพะแนงกุ้งครับแต่วันนี้ผมจะทำพะแนงกุ้งทอดโดยมีรอยไทยพะแนงเป็นตัวช่วยผมนะครับลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมทำเสร็จแล้วคุณแม่จะชมว่ายังไงครับ เราจะทอดกุ้งโดยน้ำมันปาล์มนะครับซึ่งน้ำมันปาล์มเนี่ยเอาไว้ทอดโดยเฉพาะนะครับเทน้ำมันปาล์มลงไป หมดเลย รอให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะครับค่อยๆหยอดลงไป เปลี่ยนเป็นสีส้มสวยงามนะครับน่ารับประทานมาก เสร็จละผมเอากุ้งพักไว้ต่อไปนะครับผมจะมาทำตัวพะแนงนะครับรอยไทยพะแนง ให้หมด หมดนะครับ รอให้เดือดครับ ผมปิดไฟนะครับกุ้งนะฮะที่เราทอดเอาไว้แล้วเอานำมาพักเอาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้กะทิ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ ภูมิใจจริงๆเลยครับวันนี้ที่ได้ทำเมนูที่คุณแม่โปรดได้นะครับโดยมีรอยไทยพะแนงเป็นตัวช่วยนะครับที่สำคัญคือทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ติดตามชมรอยไทยไอเดียในคราวหน้านะครับว่าผมจะทำอะไร วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อำพลฟูดส์ The Healthy Taste.
หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณนะคะมิสซิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่องไทยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เสื้อผ้าพิธีกรจากช็อปช็อปและท็อปแมน
สวัสดีครับ
Thank you สวัสดีค่ะ